มาบริหารข้อต่อไปพร้อมๆกับห้าคำถามจริงหรือไม่เรื่องข้อต่อกันดีกว่า จริงหรือไม่ถ้าข้อต่อของเรานั้นเคลื่อนไหวได้ไม่ดีนั่นก็แปลว่ามีไขมันจุกอยู่ อุ้ย โอ้ย คำตอบคือ ไม่จริง ไขมันที่จุกอยู่ในข้อต่อนั้นจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้นต่างหาก จริงหรือไม่ถ้าข้อต่อของร่างกายของเรานั้นมีเสียงดังในขณะที่เราเคลื่อนที่แสดงว่าเราเป็นโรคข้อเสื่อม คำตอบคือ จริง ถ้ากระดูกอ่อนใต้ข้อต่อของเรานั้นเกิดหนาขึ้นมันจะทำให้ข้อของเราปวดแข็งและฝืดมีเสียงดังในเวลาเคลื่อนที่ นั่นก็คือหนึ่งของสาเหตุในโรคข้อเสื่อมนะครับระวังไว้ด้วย ไม่มีเสียง จริงหรือไม่มีท่ากายบริหารที่สามารถยืดกระดูกข้อต่อและเส้นเอ็นของเราทำให้ความสูงของเรานั้นเพิ่มขึ้นได้ในเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น อึ๊บ ชุบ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  ตุ้ม คำตอบคือ จริง ท่านี้นะครับถูกคิดค้นด้วยอาจารย์ด้านโรคกระดูกชาวญี่ปุ่นครับการทำท่านี้นั่นก็คือจะทำให้กระดูกที่โค้งโก่งงอไปตามกาลเวลานั้นกลับมาตั้งตรงได้อีกครั้งครับอืม จะลุกแล้วหนึ่งสองอึ๊บ อืม อืม จริงหรือไม่กระดูกข้อต่อทั้งหมดของร่างกายเรามีทั้งหมดเก้าสิบเก้าชิ้น คำตอบคือ ไม่จริง กระดูกข้อต่อของร่างกายของเรานะครับมีมากถึงสามร้อยหกสิบชิ้นเลยทีเดียว จริงหรือไม่ข้อต่อกระดูกที่หักได้ง่ายและบ่อยที่สุดจากการล้มหรือพลัดตกจากที่สูงนั้นคือกระดูกข้อต่อไหปลาร้า อืม คำตอบคือ จริงเพราะกระดูกไหปลาร้านั้นนะครับจะเป็นส่วนที่รับแรงกระแทกที่มาจากไหล่และจากแขนสู่ลำตัวด้วย เพราะฉะนั้นระวังนะครับ เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะที่ได้เรียนรู้เรื่องข้อต่อเพิ่มขึ้นแบบนี้งั้นเรามาทำกายบริหารกันต่อดีกว่ามามาเร็วหนึ่งสองสามสี่เอาหนึ่งสองสาม